สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถกระบะ4ประตู Toyota revo นะครับรุ่นนี้เครื่อง 2004 เครื่องตัวประหยัดนะครับที่ลูกค้าถามหามานานนะครับวันนี้ทางร้านเรารับเข้ามาแล้วนะครับรุ่นนี้เป็น Toyota revo 2.4e Prerunner ได้เป็นตัวสูงแล้วเกียร์ออโต้ครับคันนี้เกียร์ออโต้ขับ 2 ขับใช้งานในเมืองขับต่างจังหวัดได้ทั้ง 2 เลยนะครับ นี่รถสีขาวนี่ครับแม็กเดิมนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น revo ปี 2018 นะครับท่านได้รถแบบเดิมๆเลยรถไม่เคยเคลียร์สีสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับการันตีว่าสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับกุญแจรีโมท2ชุดนะครับบันไดข้างนะครับตัวคิ้วนะครับแล้วก็ ตัวกันชนท้ายเนี่ยผมติดแต่งให้ครบเลยนะครับนี่ แม็กไลเนอร์สวยไม่มีการเจาะข้างนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นตัว E คุณผู้ชมครับท่านได้ก็มองหลังด้วยนะครับนี่ ครับสีสันรถสวยมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับภายนอกนี่ครับ นี่คือสภาพภายนอกลักยิ้มไม่มีเลยครับ นี่ครับ กับราคาค่าตัวคันนี้คุณผู้ชมครับขอเปิดราคาคันนี้หน่อย นี่ครับ Toyota revo 2.4e ปี 2018 เล่มเอกสารพร้อมโอนกุญแจเป็นแบบรีโมททั้งคู่2ชุดพร้อมนะครับราคาค่าตัวคันนี้ 589,000 บาทครับราคาอยู่ที่ 589,000 บาทลูกค้าอยากจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดนะครับได้ทั้ง2กรณีเลยนะครับท่านใดติดแบ็คลิสต์นะครับออกได้ไหมนะครับสามารถออกได้อาจจะต้องใช้เงินดาวเยอะกว่าคนที่ปกติหน่อยนะครับ ท่านไหนเครดิตดีฟรีดาวครับ ในเรื่องของการจัดส่งคุณผู้ชมครับราคา 589,000 บาทผมมีบริการจัดส่งให้ฟรีเซ็นเอกสารถึงที่นะครับท่านใดอยากจัดไฟแนนซ์ก็ผมเซ็นถึงที่เลยนี่ครับ นี่คือสภาพรอบคันตัวรถนะครับรถสีสันสวยมาก นี่ครับ นี่ครับ นะครับท่านก็ใครอยากหาเดิมๆอยู่รถเดิมๆนะครับ ไม่ต้องการทำสีมาต้องการสีเดิมๆแชสซีสวยแบบนี้ นี่ครับ แชสซีสวย นี่ครับ ไม่มีผุไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับรถอยู่น้ำจืดคันนี้คุณผู้ชมเลขไมล์ 97,000 โลรถเลขไมล์ 97,000 โลนี่ครับ ยางอะไหล่เส้น mark นะครับตีเส้นนะครับเห็นเส้นนะครับ อันนี้คือของเดิมจากโรงงานตีเส้นเดิมจากโรงงานยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับระบบเพลาขับคู่หลังนะครับ สวยงามไม่เยิ้มครับ จานเบรกดีนะครับก็ประมาณในเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับแชสซีบอกเลยว่าแชสซีสวยไม่ผุแน่นอนนะครับ นี่ครับแชสซีสวยนะครับไม่ผุเลยนะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับบันไดข้างก็เป็นของรีโวเดิมโรงงานนะครับ จริงๆเนี่ยตัวสูงเนี่ยจะเป็นโป่งให้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ลูกค้าเสริมเข้ามาในเรื่องของ ความเท่แน่นอนครับ ท่านสามารถใส่ล้อขนาดล้อเนี่ยที่มัน ความหนามากกว่านี้ ท่านสามารถทำได้เพราะว่าโอ้โหคิ้วล้อเนี่ย มันใส่มาซะเยอะเหลือเกินนะครับเหลือเฟือสำหรับการที่ต้องการอยากจะต้องเพิ่มขนาดล้อ อยากแต่งล้อให้มันใหญ่ขึ้น ท่านสามารถทำได้เลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นี่คือสภาพตัวรถนะครับ ราคาผมเปิดไปแล้วนะครับ 589,000 บาทนะครับ เดี๋ยวไงตอนต้นคลิปเนี่ยผมขึ้นให้ตลอดแน่นอนนะครับ นี่ตัวบาร์โค้ดตัวนี้เนี่ยนะครับ ยังอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นของเดิมจากโรงงานนี่ครับ ก็ติดไว้อยู่ครบ กระจกมองข้างเนี่ยอยู่ตรงไฟเลี้ยวแล้วนี่ครับ นี่ครับ อยู่ควบคู่กันเลยนะครับ เป็นแบบโครเมียมที่เปิดเป็นแบบโครเมียมแล้วนี่ครับ เสาอากาศมีราวจับมีนะครับรถติดฟิล์มเรียบร้อย เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ นี่คือสภาพภายนอกตัวรถเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวให้ดูไฟหน้าก่อน ไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดไฟหน้าไฟสูงนะครับไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แสงสีขาว ไฟสูงยังเป็นไฟหลอดไส้แสงสีเหลืองอยู่ ไฟ daylight มีมาให้ในนี้เลยนะครับนี่คือโฉมหน้ารีโวเป็นตัวปี 2018 โฉมโมเดลเป็นแบบนี้นะครับ ราคาค่าตัว 589,000 บาท ถ้าต้องการรถสีเดิม ต้องการรถเดิมเจ้าของมือเดียวเลขไมล์97,000 โล คันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูภายในว่ามันจะจับขนาดไหนนะครับ คันนี้บอกเลยว่าภายนอกเดิมไม่พอภายในครับ นี่คือสภาพภายในคุณผู้ชมครับ แผงประตูฝั่งคนขับสวยงามมาก แล้วก็เดินเส้นสาย stitching เนี่ยโอ้โห สีแดงนะครับเร้าใจนะครับ นี่ครับทำมาใหม่หมดเลยนี่ครับเบาะเป็นเบาะหนังแล้วนี่ครับ นี่ครับท่านได้เบาะหนังแล้วนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังสีแดงสวยๆนี่ครับเดี๋ยวมาดูแผงประตูกันก่อนที่กว่าคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องความเดิมกันนะครับก่อนที่จะไปเจาะลึกด้านในกันนะครับความเดิมที่ผมจะอยากให้เห็นก็คือเม็ดอาร์คนะครับจะอยู่ครบเลยนะครับตามสไตล์ช่องนี้นะครับรีวิวให้เห็นเม็ดอาร์คแล้วก็ตามซีลเนี่ยนะครับพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับรีวิวให้ดูทุกคันนะครับคันนี้เข้ามาใหม่ก็ใครสนใจสอบถามกันมาได้นะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับเรื่องความเดิมเนี่ยเห็นชัดเจน ตัวนี้สามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำได้ ลำโพงดังปกติซ้ายขวาทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้ว เวลาพับเก็บเป็นแบบไฟฟ้าแล้วทำงานแบบไฟฟ้าง่ายดีสะดวกดีนะครับในรุ่นตัว E นะครับนี่คิ้วกันสาดท่านก็จะเห็นติดครบเลยของ Toyota ด้วย นะครับโอ้โหเท่มาก เป็นไงนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู หัวน็อตกันนะครับน็อตยึดแก้มหน้าขวาตรงนี้นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับพวกนี้หัวน็อตเดิมนะครับ นี่ครับรถเดิมนะครับ 100% นะครับ ประมาณนี้ครับผมเรื่องความเดิมตัวรถนะครับแผงประตูผ่านไปนะครับเดี๋ยวมาดูแผงประตูบานนี้กันนะครับ บานนี้หัวน็อตเดิมน็อตไม่มีขยับใดๆนี่ครับ นี่เห็นชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์บอกลมยางนะครับขณะว่า เราบรรทุก4คนควรจะเติมลมเท่าไหร่ดีมันก็จะมีบอกให้หรือ นี่ครับ ถ้าบรรทุกหน่อยเติม29นะครับ ถ้าขับปกติก็อยู่ราวๆประมาณ ไม่เกิน32 33นี่ถือว่าโอเคนะครับในขณะที่บรรทุกคนไปด้วยประมาณ4คนนะครับ ขับแล้วมันจะนิ่มนะครับถ้าขับแข็งเกินไปเวลาขี่ไปมันก็จะดังตึงๆโช้คก็จะเสียครับปรับขนาดประมาณไม่เกิน30ก็โอเคต้องดูว่าแล้วแต่ขนาดยางด้วยนะครับ เบาะสวยตัวนี้เบาะสวยเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีแดงนะครับเดินเส้นได้ก็สีแดงสวยเลยเดี๋ยวมาดูภายในกันเปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องคอนโซลนะครับคอนโซลหน้ารถนะครับไม่มีแตกหักไม่มีร้าวแน่นอนรถได้เดิมๆแท้ๆนะครับแอร์แบ็กเรื่องความปลอดภัยท่านมีมาให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ตัวสามารถปรับหน้าจอได้นะครับแล้วก็ multifunction นะครับ sync กับตัวนี้สามารถบลูทูธแบบไร้สายได้นะครับผมแอร์4ช่องมาตรฐานไฟฉุกเฉินมีบอกเวลาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับการปรับโซนแอร์ปรับเป็นแบบ manual นะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้าถ้าตัวท็อปตัวเป็นตัว G นะครับท่านได้ปรับแบบนี้เลยเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปกดปุ่มนะครับแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยจะทนกว่าตัวให้เป็นไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ6 speed สามารถ change เกียร์ตรงนี้ได้บวกลบนะครับเหยียบเข้าไปแล้วก็ change เกียร์นะครับบวกลบมีโหมด Eco Mode Power Mode ก็คือ Eco คือประหยัดพลังงาน Power ก็คือการเร่งแซงพอกดปุ่มปุ๊บจะมีคำว่า Power ขึ้นมาหน้าจอนะครับแล้วก็จะ รอบก็จะอัตราทดก็จะสูงขึ้นนะครับเพื่อว่าสร้างรอบในการดันทำความเร็วนะครับก็มีมาให้นะครับทั้งโหมดประหยัดพลังงานถ้าขับไม่เกิน80กด Eco ขับในเมืองสะดวกแน่นอนคันนี้ได้ทั้งในเมืองทั้งขับไปต่างจังหวัดคุ้มนะครับจบที่นี่นะครับ มีใส่ของจุกจุกจิกนะครับใส่พวกขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับตัวนี้ใส่ขวดสูงได้นะครับเพราะว่ามันไม่โดนกันนี่ใส่ขวดสูงนี่ไง ผมเอาน้ำมาอยู่นี่สามารถใส่ขวดแบบนี้ได้นะครับมันก็ยังเหลืออีกนะครับนี่ครับโอเคนะครับพูดถึงผมขอกินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเสียงมันหายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเพดานบนด้วยตัวนี้ก็มีใส่ของได้เหมือนกันนะครับใส่ขวดน้ำได้เหมือนกันลึกมากลึกมากนะครับลึกมากนะครับ ตรงนี้เป็นสีแดงสวยงามสวยงาม นะครับ ระบบไฟติดปกติเลยนะครับ เดิม ม่านกันแดด นี่ มีเฉพาะให้ผู้หญิงแต่งหน้าตรงนี้นะครับฝั่งขับไม่มีนะครับ ประมาณนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งทางอื่นกันบ้างว่ามุมมองเป็นอย่างไรกันบ้างมีเบาะขาดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปที่ห้องเครื่องแล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาลองขับด้วยโอ้โหวิวดีบรรยากาศดีมากครับ แน่นอนครับฝนตกครับ <laughs> นี่ครับ เพิ่งจะหยุดตกได้2 วันนี่แหละครับนี่ครับ ผมถึงได้มารีวิวต่อเนื่องเดี๋ยวจะไล่ถ่ายรูปรถไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า ฝนตกอีกมีเวลาน้อยมากนะครับบางวันก็ไม่ได้ลงนะครับคุณผู้ชมก็รอดูอยู่นี่ครับตอนนี้ครับ พรุ่งนี้เดิมครับเส้นสายท่านเห็นชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ตามจุดนะครับครบองค์ประกอบ นะครับตรงนี้สวยไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยร้าวนะครับดูสมบูรณ์เลยนะครับมีวางขวดน้ำได้นะครับ แผ่นรองนะครับของ Toyota Hilux ของเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นเบาะหนังสีแดงท่านได้เบาะหนังแล้วดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายกว่ากำมะหยี่แล้วกันนะครับกำมะหยี่ต้องคอยดู เรื่องของความสะอาดนะครับ ข้อเสียเรื่องความสะอาดครับเบาะกำมะหยี่นะครับนานๆไปก็จะย่นจะหย่อนนะครับ คล้ายๆเบาะหนังแต่เบาะหนังเนี่ยจะดูแลง่ายนะครับเวลาเปื้อนอะไรก็เช็ดออกได้เลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะอับมันจะชื้นนะครับเพราะว่าเบาะหนังเนี่ยนี่ครับ มันก็จะดี นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับเข้าไปนั่งกันดูมีราวจับให้ตรงนี้ให้ด้วยชัดเจนแข็งแรงหลังคาสวยอยู่โอ้ยไม่ต้องทำสีอะไรครับรถเดิมๆครับสีเดิมทนๆนะครับ สามารถใส่ของตรงนี้ด้วยนั่งโอเคเลยนะครับ นี่นะครับขี่ไปนั่งอย่างนี้นะครับ สี่ประตูนี่ครับคำว่าสี่ประตูอันนี้ผมปรับเบาะให้มันเท่ากันเฉยๆนะครับมันถ่ายรูปจริงๆผมขยับไปอีกนะครับผมสูง170นิดๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เหลือเฟือ นะครับตรงนี้ลืมเปิดดู มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่เปิดยากจัง เนี่ยโอ้โห วางขวดน้ำแก้วน้ำได้ แจ๋วเวอร์ นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมมุมมองนี่คือมุมมองผู้โดยสารนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู ด้านท้ายผมพามาดูยัง ผมถ่ายนี่น่าจะยังไม่ถ่ายนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีการบรรทุกหนักไม่มีการเจาะข้างใดๆนี่คือรถบ้านแท้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ฝั่งทางขวานะครับของตัวรถนะครับเสานะครับเสาฝั่งขวา นะครับ CR เห็นชัดเจนตัวอักษรนะครับผม นี่นะครับเส้นสายพวกนี้เดิมหมดเลยนี่ครับ รูระบายร่องน้ำนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับไม่ผุนะครับรถไม่ผุนะครับ รถดูดีนะครับลูกค้ารักษาโอเคเลยนะครับตัว 4L เห็นชัดเจนนะครับ L จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ถัดไป แผงประตูบ้านนี้กันนะครับไล่ทีละบานเลย นะครับ กระจกของ Toyota นะครับของเดิมหมดเลย นะครับ แผงประตูสวยไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะครับไม่มี ความเสียหายหนักนะครับ ประตูเดิมๆครับ นี่ครับเม็ดอาร์คจะเห็นนะครับ2จุดคู่กันนะครับ นี่ครับ รถสวยนะครับรถสวยเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ ให้ดูช้าๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับมาดูเบาะฝั่งทางนี้กันไม่มีหย่อนไม่มีย่นขาดใดๆนะครับรถสวยใครจัดไฟแนนซ์โทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนี่ครับก็ในช่วง5นาทีแรกเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้หลังคลิปสุดท้ายเนี่ย5นาทีสุดท้ายก็จะขึ้นเบอร์โทรให้เหมือนกันนะครับเชิงจะไม่ค่อยตัดต่อเท่าไหร่นะครับทิ้งให้เบอร์โทรอย่างเดียวนะครับสนใจโทรถามมาได้เลยนะครับเพราะว่าตัดต่อเดี๋ยวมันจะสับสนไปมาผมเลยถ่ายยาวๆเลยให้เห็นกันแบบเร็วๆรีวิวแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับไม่ต้องไปตัดต่อมากนะครับวันนี้ดูให้กันแบบนี้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับทุกบานออโต้ท่านได้คนขับนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ ไล่ตามจุดเลยนะครับซีลเดิมหมดนะครับพวกนี้นะครับเล็บจิกนะครับเห็นนะครับเห็นรอยเล็บจิก นี่ครับนี่ครับเวลาเล็บจิกท่านก็จะเห็นรอยนะครับ นี่ครับชายล่างเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ แผงประตูสวยนะครับกระจกไฟฟ้าลำโพงนะครับดังชัดเจนปกติเลยตัวนี้เป็นตัวปิดไฟสัญญาณแอร์แบ็กมันจะมีแอร์แบ็กขึ้นถ้าใครไม่ชอบก็สามารถกดปิดตรงนี้ได้เลยชั้นวางขวดน้ำแก้วน้ำผมลืมได้ไงเนี่ยนี่ครับ มีมาให้นี่ครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนี่ครับหน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับ ดาวจับตรงนี้มีนี่ครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเบาะสวยนะครับเบาะตัวนี้พับเป็นแบบแมนนวลนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับหัวน็อตเดิมหมดเลย นี่ครับ น็อตเดิมทุกบานครับน็อตไม่ขยับครับคุณผู้ชมครับ น็อตแก้มนะครับแก้มฝั่งซ้ายนะครับมุมนี้นะครับ ไม่มีขยับนะครับต้องดูด้วยนะครับเผื่อโดนชนมาท่านต้องดูว่าน็อตขยับไหมนะครับแล้วก็มาดูเรื่องความเดิมนะครับ บางทีอาจจะขยับเพราะทำสีนะครับก็ต้องไปดูมุมด้านในนะครับเพราะว่าด้านนอกถ้าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะดูไม่ออกนะครับบางเคสเหมือนกันนะผมไม่ดูไม่ออกนะต้องดูที่หัวน็อตน็อตขยับไหมอันนี้คือน็อตไม่ขยับถ่ายให้ดูกันแล้วถ้าน็อตขยับ2ปัจจัยก็คือขยับทำสีกับขยับเพื่อแก้ไขในเรื่องของการโดนชนมานะครับสังเกตทำไมเวลาเขาซื้อน็อตไม่ขยับนะครับผมแนะนำว่า ซื้อแบบน็อตเดิมๆไม่ขยับนะแล้วก็สีภายนอกท่านดูโอเคสีไม่ด่างเกินไปท่านจัดเลยครับ นั่นคือสีเดิม รถสีเดิมท่านจัดเลยนะครับ ประมาณนี้หัวใจหลักของเครื่องคือการขี่รถทรงตัวได้นะครับไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวาเครื่องดีเกียร์ดีท่านซื้อเลยครับถ้าใครอยากใช้งานรถปีเก่าๆนะครับ ท่านอาจจะห่วงเรื่องการทำสีมาแต่เครื่องกับเกียร์ดีท่านใช้ไปเลยนะครับ บางคนก็ต้องการรถแบบเดิมๆนะครับก็ต้องเลือกสรรหาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยมีทั้งรถ ที่เดิมและไม่เดิมนะครับ บางคันถ้ารถไมล์น้อยๆไมล์หลักหมื่นแต่ว่ามันอาจจะเคยทำสีมานิดหน่อย นี่ครับอันนี้ผมรับได้จอดหน้าร้านได้แต่ถ้ารถชนหนักมาทางร้านไม่รับเล่นนี่ครับทางร้านไม่รับเลยบอกตรงนี่ครับ นี่ปีเก่าปีใหม่ผมเล่นหมดเลยนี่ครับแต่ต้องดูที่ว่าสภาพมันสดไหมนี่ครับเพราะว่ามันก็ลงช่องหลักด้วยแหละช่อง YouTube นี่ครับ อึบหนักฝาบง นะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องก่อนนะบรรยายสักนิดนึงคุณผู้ชมครับ นี่ครับเครื่องดีบอกดี เครื่องมีเยิ้มมีอะไรตรงไหนผมบอกตามตรงนะครับ นี่ครับทุกรีวิวทุกคลิปเลยนี่ครับ500กว่าคลิปผมบอกทุกคลิปเลยนี่ครับ นี่ครับ ไม่มีการฟ้องร้องกลับคืนมาหาผมแน่นอนเพราะว่าลงทางเพจมีปัญหาอะไรคอมเมนต์มาหาผมแน่สามารถโพสต์หาผมได้เลยนี่ครับมีกล่องแสดงความคิดเห็นให้นี่ครับ นี่ครับไม่มีประวัติครับนี่ครับ ตรงนี้รายงานตามความเป็นจริงรถเป็นอะไรยังไงบอกตามความเป็นจริงช่วงล่างการขับขี่เครื่องยนต์ดังปกติไหมนะครับเพราะว่าผมพูดไปเนี่ยคนดูเป็นหมื่นนะครับคนดูเป็นหมื่นต้องดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ มันพูดจริงหรือมันพูดโกหกกันแน่นะครับเขาก็จะดูกันนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ พูดให้ คุณผู้ชมนะครับได้เข้าใจนะครับว่าการรีวิวของช่องนี้เนี่ยรีวิวตามความเป็นจริงครับรถเดิมไม่เดิมอะไรดูยังไงเนี่ยผมมีวิธีการแนะนำนะครับแนะนำว่ารถเดิมไม่เดิมเป็นอย่างไรนะครับมีทั้งให้แบ่งปันความรู้การแลกเปลี่ยนการใครมีอะไรข้อดีหรือว่าวิธีการดูรถนะครับก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับจะได้มาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับถ้ามีวันนี้ก็ถ้าไม่มีคุณผู้ชมก็ไม่มีวันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าให้ความรู้ให้คำแนะนำเรื่องของการถ่ายจุดไหนลูกค้าดูตรงจุดไหน ลูกค้าคอมเมนต์มาผมก็เอามาปรับปรุงในคลิปหน้าต้องขอบคุณนะจุดนี้กันด้วยนะครับถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันมากเลยขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อเรื่องของความเดิมภายในห้องเครื่องเป็นอย่างไรกันนะครับ นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับพวกนี้หัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์คท่านเห็นชัดเจนตัวอักษรโตโยต้าของคำว่า โตโยต้าเป็นอักษรเขาประทับไว้อยู่แล้วนี่ครับตรงฝากระโปรงแผงกันความร้อนนะครับอยู่ครบเลยพวกนี้โครงสร้างเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับถ้ารถโดนชนมา วงกลมก็จะเละนะครับวงกลมจะเบี้ยวมันจะไม่ใช่วงกลมนะครับท่านจะเห็นได้แบบชัดเจนแน่นอนนะครับพวกนี้คือของเดิมนะครับ ไม่มีรูปเบี้ยวไม่มีการเละใดๆนะครับนี่คือโครงสร้าง body เดิมเป็นแบบนี้รีวิวให้เข้าใจกันง่ายๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ น็อต จะมีหัวน็อตตรงนี้ด้วยนะครับเวลาเปิดไปมีเฉพาะรีโวนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับหัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับท่านเปิดได้เลยว่าเป็นกิ๊บนะครับ ด้านในนะครับท่านก็จะเห็นสติกเกอร์มอกข้างๆก็จะมีเพจรถเพจจะบอกปีรถนะครับรถปี 2018 เครื่อง 2.4 รถผลิตเดือนไหนนะครับมีบอกหมดเลยอันนี้ผลิตเดือนกันยานะครับ มีบอกหมดเลยนะครับคานหน้าพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับคานหน้าเดิมนะครับ นี่ครับตัว L ฝั่งทางซ้ายนะครับท่านเห็นชัดเจนแน่นอนตัว R ฝั่งทางขวานะครับของตัวรถนะครับ พวกนี้โครงสร้างเดิมหมดรับประกันว่ารถไม่เคยชนนะครับ อันนี้เป็น ABS นะครับ นี่นะครับตัวอันนี้เป็น เขาเรียก น้ำมันเบรกใช่ครับน้ำมันเบรกครับคิดช้าครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่หมดนะแม็กอยู่นี่นะครับแม็กอยู่นี่ห่างกันนิดเดียวนะครับเห็นน้ำยานี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเราเติมกันให้อีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับให้ดูเมื่อกี้ก็คือมันไม่ใช่สีดำมันเป็นสีน้ำใสนะครับถ้าสีใสเนี่ยรถผ่านการใช้งานมาต่อเนื่องนะครับไม่ได้ว่าจอดยาวถ้าจอดยาวน้ำมันจะเป็นสีดำแล้วท่านต้องเปลี่ยนนะครับไม่งั้นก็การทำงานจะขัดข้องนะครับต้องดูตรงนี้ด้วย นะครับผมก็เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำพักนะครับ ครับเครื่องไม่มีเยิ้มเลยเครื่องดีดังปกตินะครับแอร์เย็นเกียร์ดีเกียร์รันปกตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ แบตเตอรี่ก็นี่ครับสัญลักษณ์ มันจะมีถ้าเกิดสีขาวควรชาร์จไฟถ้าไฟเต็มก็ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับสีเขียวเนี่ยจะมีบอกนะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเรื่องความเดิมผ่านไปแล้วเรื่องห้องเครื่องนะครับให้ดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวมา ฟังเสียงกันแล้วก็สรุปจบรายละเอียดราคาตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับว่าอะไรเป็นอย่างไรกันนะครับ โอ้โหเวลา 4:45 บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้นะครับใครอยากมาดูรถได้นะครับอยากมาลองขับมาดูตัวจริงก่อนได้นะครับถ้าใครไม่สะดวกต่างจังหวัดคิดว่าโอเคกับการรีวิวแล้วนะครับ ผมรีวิวตามสภาพความเป็นจริงเลยเอาคลิปวิดีโอผมเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับใครซื้อเงินสดผมมีบริการส่งถึงที่จากไฟแนนซ์ก็มีบริการส่งให้ถึงที่นะครับเรื่องค่าใช้จ่ายลูกค้าไม่ต้องไปเสียอะไรครับประกันค่าไฟแนนซ์เซ็นเอกสารค่าจัดค่าโอนแจ้งย้ายอะไรเนี่ยผมจัดการทุกอย่างเลยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยรอผ่อนจ่ายค่างวดรถอย่างเดียว นะครับถ้าท่านโอเคกับเงื่อนไขตัวนี้โทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอหน้าบนผมได้เลยนะครับ มาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันครับ นี่สตาร์ทครั้งเดียวติดมาฟังเสียงกันโดยเร็วเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ไม่มี ไอ น้ำมันเครื่องกระเด็นออกมานะครับถ้ามีเนี่ยรถหลวมเครื่องหลวม นะครับ เครื่องหลวมเครื่องมีปัญหาแน่นอนแต่นี่คือ แก้วครับไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีควันออก ฟังเสียงเครื่องดูครับเดี๋ยวผมจะเงียบสักนิดนึง ครับก็ คลิปนี้ได้รีวิวจบกันไปที่เรียบร้อยแต่ว่า ต้องแจ้งคุณผู้ชมด้วยนะครับบางท่านตอนนั้นได้ยินคอมเมนต์มานะครับบอกว่า ภาพไม่ชัดเลย พอดีผมถ่ายเป็นแบบ 4K 60 เฟรมซึ่งชัดมากเป็นกล้องโทรศัพท์ที่ชัดนะตอนนี้ปัจจุบันเลยนะครับ ก็คือกดเข้าไปในการมันมีกดวิดีโอท่านนะลองกดแตะหน้าจอครั้งหนึ่งดูแล้วมันจะมีให้ไม่จุด3ขีดก็การตั้งค่าตัวนั้นนะมันจะมีปรับคุณภาพของวิดีโอท่านอาจจะเปิดแค่ 720p ซึ่งมันน้อยมากของผมเนี่ยเต็มที่มันได้ 1440p นะครับมันได้เป็นพันนะครับลองกดคุณภาพนั้นดู บอกเลยว่าท่านเห็นชัดกว่าเดิมแน่ เห็นรอยลักยิ้ม เห็นรอยแผลรถแน่นอนนะครับถ้าเกิด7ต่ำกว่า7ต่ำกว่า 720p เนี่ยคือภาพมันไม่ละเอียดภาพมันเบลอนะครับท่านจะได้ยินแค่เสียงผมนะครับแนะนำว่าตอนดูคลิปเนี่ยลองกดดูนะครับ แล้วท่านเนี่ยจะเห็นภาพที่แบบว่าชัดเจนแน่นอนนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจคันนี้ Toyota revo 2.4 E 4 ประตูออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับไปในเมืองต่างจังหวัดคุ้มแน่นอน ใครสนใจราคาค่าตัวคันนี้ 589,000 บาท นะครับสำหรับวันนี้ผมเรื่องขอนแก่นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมในที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จบ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นคัน 7 ที่นั่งหรือเป็นกระบะ10ประตูกระบะตอนเดียวกระบะแคป มีคลิปลงทุกวันแน่นอน วันนี้ฝากคันนี้ด้วยสำหรับ Toyota revo เลขไมล์ 97,000 โล ลืมให้ดูเลขไมล์ครับ ผมลืมให้ดูเลขไมล์ครับ นี่ ODO 97,754 โลนะครับ รถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยัง 96,000 เหรอ นี่มันเท่าไหร่ ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะครับถ้างั้นก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรี 10,000 กิโลกันไปเลยนี่ครับน้ำมันเครื่องไส้กรองเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปถ่ายรูปคันอื่นก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ